คุณรู้ไหมว่าการตัดสินใจที่เล็กที่สุดของคุณเมื่อ 5 นาทีก่อน อาจเป็นหายนะที่ไม่มีใครตั้งใจ เด็ดดอกไม้แค่ดอกเดียว อาจทำให้ดาวทั้งดวงสั่นสะเทือนได้ จริงหรือ นี่คือ The Butterfly Effect ไม่ใช่แค่เรื่องลมฟ้าอากาศ แต่คือความจริงที่น่ากลัวว่าทางเลือกเล็กจิ๋วที่มองข้ามไป สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่เกินคาดและคาดเดาไม่ได้ ดราม่าจากความประมาท ลองนึกถึงโค้ดที่เขียนผิดเพียงบรรทัดเดียว หรือข่าวปลอมที่คุณแชร์โดยไม่ตรวจสอบ นี่คือเชื้อเพลิงที่สามารถจุดชนวนให้เกิดการล่มสลายของบริษัท หรือความขัดแย้งระดับประเทศได้ในไม่กี่ชั่วโมง ใยแมงมุมแห่งอำนาจ เพราะเราทุกคนเชื่อมโยงกันในเครือข่ายอิทธิพลที่ซับซ้อน ความผิดพลาดเล็กๆ ของคนคนเดียว จึงถูกขยายให้กลายเป็นพลังทำลายล้างในโลกดิจิทัล แล้วเราจะอยู่กับความจริงนี้ได้อย่างไร การตัดสินใจของเรามีทั้งแสงและเงา ทุกทางเลือกคืออาวุธที่สร้างได้และทำลายได้ แต่เราเลือกได้ การเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อเล็กน้อย อาจบังคับให้บริษัทใหญ่นับสิบต้องเปลี่ยนนโยบายได้ การตระหนักถึง Butterfly Effect ไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่คือการเข้าใจว่าอำนาจในการเปลี่ยนแปลงโลกอยู่ในมือคุณจริงๆ คุณคือผู้กำหนดทิศทางของคลื่นลูกใหญ่ วันนี้คุณจะรับผิดชอบพลังมหาศาลในมือคุณอย่างไร คอมเมนต์บอกเราว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ของคุณคืออะไร